สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปวิดีโอเปรียบเทียบสว่านแท่นทั้ง สาม ยี่ห้อให้ดูนะครับผม ก็จะมียี่ห้อ Kira นี่นะ แล้วก็จะมียี่ห้อ Rexon แต่ Rexon นี่ตัวยี่ห้อนี้เลือนๆไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตัว King นะครับผม อ่า ทั้ง สาม ยี่ห้อเนี้ยก็คือสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้มีลูกค้าติดต่อมานะครับ คือคุณปุ๊กนะครับผม ว่าสนใจจะทำการสั่งซื้อสว่านแท่นนะครับผม ก็เลยนำเสนอไปทั้ง สาม ยี่ห้อนะครับผม Kira Rexon แล้วก็ King นะครับผม วันนี้ก็เลยนำมาเปรียบเทียบกันไม่ว่าจะเป็น dimension ขนาดความกว้างยาวสูง แล้วก็สเปคแต่ละตัวว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม ราคาก็ที่ได้แจ้งไว้ให้ทราบเลยนะครับผม ก็ เป็นสว่านแท่นสภาพมือสองเออผมลืมบอกไปก็คือ ตัวสว่านแท่นที่มาที่ร้านนี้นะครับ จะมีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือลงตู้มาจากทางไต้หวัน ลงตู้มาจากทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็สองก็คืออ่า จากโรงงานอุตสาหกรรมที่เลิกกิจการแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาเอามา เอ่อ เปลี่ยนลูกปืนอัจจระบีนะครับ หยอดน้ำมันอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับผมเพื่อจะบูรณะให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม เพราะว่าสว่านแท่นสภาพมือสองนี่เอ่อของเก่านี่แข็งแรงกว่ารุ่นใหม่ๆเยอะนะครับผม น้ำหนักก็หนักกว่านะครับผม ตัวนี้ใช้งานอึดๆถึกๆทนๆกันไปเลย อ่ะ เรามาเริ่มดูตัวแรกกันก่อนนะ ตัวแรกนี่ อ่า นี่นะครับ ตัวแรกนี่ ความสูงจากพื้นนะครับ จากพื้นมาถึงฝาครอบด้านบน เดี๋ยวนะ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับผม พื้นมาถึงฝาครอบด้านบนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ แล้วก็มาดูตัว Rexon ครับ มีตัว Rexon อืม พื้นจนถึงฝาครอบด้านบนอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ พื้นจนถึงฝาครอบด้านบนอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร แล้วก็มาดู ตัวสุดท้าย อ่า พื้นนะครับ มาถึงฝาครอบด้านบนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซน อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซน อ่า มาลองมาลองเปรียบเทียบกันดู นี่นะครับ ตัวขวามือเป็นคิงคอยาวครับผม สูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซน ตัวซ้ายมือนี่เป็น Rexon ครับ สูงหนึ่งเมตรหรือหนึ่งร้อยเซน อ่า แล้วมาดูคู่นี้ ตัวซ้ายมือเป็น Kira Kira นี่สูงหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับ Kira สูงหนึ่งร้อยห้าเซน แล้วก็ตัวขวานี่สูงหนึ่งร้อยเซนหรือหนึ่งเมตรนะครับผม ตัว Rexon อ่า เปรียบเทียบกัน Kira ญี่ปุ่นครับ Rexon ไต้หวันครับ แล้วก็ King ไต้หวันครับ อ่า มาดูสเปคกัน ตัวฝาครอบตัวนี้เป็นฝาครอบพลาสติกนะ ฝาครอบพลาสติก ตัวนี้เป็นมูเล่ชั้นสองมูเล่ มีสี่ร่องทั้งคู่ ตัวนี้ตำหนิฝาครอบพลาสติกแตก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน นี่เลยครับ ฝาครอบไม่ใช่ร้าวนะครับ แตกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝาครอบแตกครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เป็นฝาครอบพลาสติก มันแตกครับผม ปิดฝาก็โอเคแล้วนะครับผม นี่ แล้วก็ ตัวนี้มอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งทับสี่ มอเตอร์ซูเปอร์ไลน์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสี่ แรงนะครับผม แล้วก็ไปดู หัวจับ หัวจับเป็น ห้า หุน สิบหก มิลนะครับ ดูสปริงลาน กดลงเด้งขึ้นนะครับ สปริงลานกดลงเด้งขึ้นนะครับ ดูหน้าโต๊ะครับ มีสนิมผิวนะครับ มีร่องรอยเจาะบ้างเล็กน้อย สีเดิมจากโรงงาน มีสนิมผิวเหมือนกันนะครับ ไปดูฐานด้านล่างนะครับ ฐานด้านล่างนี่ก็มีสีเดิมจากโรงงาน มีสนิมผิว ตัวหน้าแป้นนี่โยกซ้ายโยกขวาได้ หมุนขึ้นลงได้นะครับ ตัวเฟืองสะพานนี่ยังคมๆอยู่เลยนะ นี่นะครับ เฟืองสะพานนี่ยังคมๆอยู่เลย อ่า ไปดูตัวที่สองกัน ตัวนี้ Rexon อ่า อย่างที่ผมได้แจ้งไป Rexon นี่ยี่ห้อมันจะหายไปแล้ว มันเลือนๆไปแล้วนะครับผม แต่ยังบ่งบอกว่าเป็น Made in ไต้หวันอยู่นะครับ เป็น Made in ไต้หวันอยู่นะ ตัวนี้มาดูสปริงลานกดลงปล่อยเด้งขึ้นครับ สปริงลานกดลงปล่อยเด้งขึ้นครับผม โอเค หน้าโต๊ะ มีร่องรอยผ่านการใช้งาน มีสนิมผิวนะครับนะสีเดิม สีเขียวจากโรงงานนะครับ ไปดูฐานด้านล่างครับ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม มีสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวนะ เฟืองสะพานยังคมๆอยู่เลยนะครับ สามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับ สามารถหมุนขึ้นลงได้นะครับผม ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อม ตัวนี้มอเตอร์อยู่ที่ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ซูเปอร์ไลน์หรือมอเตอร์มิตซูนี่ มอเตอร์นี่เป็นหนึ่งทับสามแรงนะครับ เป็นมอเตอร์หนึ่งทับสามแรงนี่นะครับ อ่า แล้วก็ไปดูฝาครอบด้านบน ฝาครอบด้านบนปุ๊บ ตัวนี้เป็นมูเล่สามตัวนะครับ เป็นมูเล่ชั้นสี่ร่องสามตัวนี่นะครับ สามารถปรับได้สี่ speed ตามนี้ เอ้ยสิบสอง speed ตามนี้ ถ้ามูเล่ชั้นสองตัวนี่ปรับได้สี่ speed นะครับ ถ้ามูเล่ชั้นสามตัวนี่ปรับได้สิบสอง speed นะครับ ตามนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ปรับได้ แล้วก็เอ่อไปดู King กัน King นี่ฝาเป็นเหล็ก สีเดิมจากโรงงาน มีสนิมผิวนะครับ มีมูเล่ชั้นอยู่สองตัวนะครับ มูเล่ชั้นตัวหน้าสี่ร่อง มูเล่ชั้นตัวหลังสี่ร่อง ตัวนี้ก็ปรับได้สี่ speed นะครับ ปรับได้สี่ speed ตัวนี้ก็ของไต้หวันครับ แต่ nameplate ไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ เป็นสติกเกอร์ โอเค แล้วก็ตัวสปริงลานอ่ะกดลงปล่อยเด้งขึ้นครับ กดลงปล่อยเด้งขึ้นครับ สปริงลานปกตินะครับ นี่ตัวหัวจับ ห้าหุนนะครับผม สภาพสวย นะ ตัวหัวจับนี้อย่างที่ผมได้แจ้งไป ถ้าเกิดตีตีก้าน taper นี่ออกนะครับ ใส่ดอกสว่านก้าน taper แทนได้เลย เนี่ยหน้าโต๊ะตัวนี้หน้าโต๊ะจะกลมนะครับ หน้าโต๊ะกลม จะหายากครับ ส่วนใหญ่หน้าโต๊ะจะมาเป็นสี่เหลี่ยมกันนะครับ ส่วนใหญ่หน้าโต๊ะจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ตัวนี้หน้าโต๊ะกลม มีร่องรอยผ่านการใช้งานบ้าง มีสนิมผิวนะครับ แต่สวย ตัวนี้ถือว่าสภาพสวย แล้วก็สุดท้ายครับ นี่ครับ หน้าตัวฐานด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว มีสีเดิมจากโรงงาน มีสนิมผิวบางๆ เฟืองครับ นี่ครับ ยังคมๆอยู่เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ Rexon นี่หนึ่งเมตร เตี้ยสุดนะครับ ตัว Kira นี่เมตรกับห้าเซน ฝาครอบเป็นพลาสติก ตำหนิฝาครอบแตกนะครับผม ญี่ปุ่น และตัวนี้ตัว King นะครับผม ไต้หวันสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนเนี่ย เปรียบเทียบกันดู อย่างที่ผมได้เคยได้ได้เคยแจ้งไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าสว่านแท่นของที่ร้านจะเป็นสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้ว บางตัวก็นำมาจากเอ่อ นำเข้ามาจากไต้หวันนะครับผม บางตัวก็นำเข้ามาจากทางญี่ปุ่นนะครับผมพอนำเข้ามาปุ๊บก็ มาทำการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไต้หวันนี่ใช้ไฟหนึ่งร้อยโวลต์ใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ บ้านเราใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟบ้านไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เพราะว่าถ้าจะใช้มอเตอร์เดิมก็ได้ต้องซื้อหม้อแปลงมาต่อเพิ่มนะครับ มันยุ่งยากนะครับ มันยุ่งยากก็จะใช้มอเตอร์ได้มอ มอเตอร์เดิมได้ แต่ว่าเปลี่ยนมอเตอร์เลยจบเลยครับ เป็นมอเตอร์ไฟบ้านไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์จบเลยนะครับ นี่นะครับสามตัวแล้วก็บางตัวได้ทำการ ซื้อเข้ามาจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงกลึงที่เลิกกิจการแล้วนะครับผมก็เอามาล้างเช็ดน้ำมันอาจจะระบีเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ อันไหนไม่ดีก็ทำนุบำรุงฟื้นฟูให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็บางตัวนำเข้ามา บางตัวก็ซื้อมาจากโรงงานที่เลิกกิจการในไทยนะครับผม แต่ว่า สภาพมือสองนี่ใช้งานดีกว่าสว่านแท่นใหม่ๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็เยอะกว่า หนาถึกทนลูกปืนก็ใหญ่กว่า แข็งแรงกว่า ใช้งานนี่ สิบยี่สิบ ปีลืมๆไปเลยครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนสายพานบ้าง อาจจะต้องอดูมอเตอร์บ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วถึกๆทนๆ ใช้งานถึกๆทนๆ อย่างที่ผมได้เคยแจ้ง ลูกค้าไปคุณปุ๊กไปนะครับ ว่าที่ร้านนำมาเนี่ยมาเจาะเหล็กแผ่นตีนเสา หรือเจาะเหล็กเจาะรูนะครับผมสามหุนสี่หุนสบายๆเหลือๆเลยครับผมอ่า นี่นะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบตัดสินใจดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับผมมาดูเปิดเครื่องกันเลยมาฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กไฟบ้านไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั้ง สาม ตัวไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดทดลองเครื่องกันดูนะครับผมมาดูตัวแรกกันก่อน Kira นี่นี่นะครับ เป็นไฟเครื่องจักรอย่างเดียวไม่มีไฟแสงสว่างนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดกันเลยอ่าหมุนเลยนะครับ มาดูหัวจักรครับ หมุนนิ่งๆเลยนะครับผมอ่ามาดูครับ นี่นะครับ ปล่อยเด้งขึ้นครับ ปล่อยเด้งขึ้นครับ นี่นะครับอ่าเราไปดูตัวที่สองกันปิดก่อนนะอ่าตัวที่สองนี่นะครับ Rexon นะครับ Rexon นี่จะมีไฟแสงสว่าง <coughs> มีหลอดไฟนะครับ เราเปิดไฟแสงสว่างก่อนอ่าไฟแสงสว่างเปิดแล้วนะ แล้วก็เปิดเครื่องจักรอ่าเครื่องหมุนแล้วนะครับ มาดูหัว เหมือนกันครับ ไม่มีสายครับ หมุนนิ่งๆเลยนะครับ เสียงเงียบๆเลยนะ เสียงเงียบๆเลยเห็นไหมนี่นะครับ ใช้งานได้ถึกๆทนๆ ใช้งานจนลืมนะครับผมอ่าอันนี้มีไฟแสงสว่างนะอ่าปิดไฟแสงสว่างก่อนอ่าแล้วก็ปิดเครื่องจักรนะ โอเค ตัวสุดท้ายครับของ King นะครับ เราเปิดไฟแสงสว่างก่อนนะนี่ไฟแสงสว่างนะครับ เราเปิดไฟเครื่องจักรอ่าตัวนี้ดังดังเนื่องจากนี่นะครับไอตัวจำปานะครับนี่จำปาเอาจำปาออกแล้วครับ เสียงเงียบๆเลยนะครับผมนี่นะครับมาดู หัวหมุนนิ่งๆเลยนะครับผมไม่มีสายนะครับผมของไต้หวันครับหมุนนิ่งๆไม่มีสายเลยครับ เสียงเงียบๆเลยนะ ลองพิจารณาตัดสินใจดูนะครับผม อยากได้ตัวไหนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณครับ